แล้วคุณหมอตุลเองก็ยืนยันค่ะว่าที่แชทหลุดเรื่องเมาส์ทักษิณนั้นตรวจสอบแล้วว่าไม่ใช่ของแพทยสภาหมอตุลยืนยันนะคะเพราะฉะนั้นคุณทักษิณต้องไปเอตโลหมอตุลเลย เอตโลหมอตุลเลยทักษิณลุยเลยเพราะว่าคุณหมอตุลบอกไม่ใช่เขาเช็คแล้วว่าเพื่อนอยู่ในนั้นและหมอตุลเมื่อวานพูดกับพี่ปองหลังไมค์บอกว่า
อืม
เลือกตั้งคราวหน้าคือแพทยสภามีทั้งหมดเจ็ดสิบคนเลือกตั้งสามสิบห้าที่เหลือคือมาโดยตำแหน่งนะคะ เจ็ดสิบคนเนี่ยสามสิบห้าคนเลือกตั้งปีนึงสมัครกัน สองสามร้อย คนเลยนะคะ
อืม
ปีหน้าหมอตุลจะไปสมัครเอ่อปีหน้าผมอยู่ในแพทยสภาพี่ เขาจะสมัครจะเลือกเธอมา
<laughs> ต้องเอาโอ้คนแบบนี้ต้องเอาไว้นะเออ
แต่ที่เหลือเนี่ยค่ะที่เหลือเนี่ยที่หมอตุลบอกว่าคำนวณได้เลยว่าเสียงเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
ที่เหลือเนี่ยนะคะคือเราหักจากกระทรวงไปเนี่ยเพราะกลัวกลัวคุณกลัวคุณสมศักดิ์มากคือถ้าเป็นเป็นปลัดและเป็นอธิบดีกินเงินเดือนภาษีประชาชนแล้วกลัวคุณสมศักดิ์มากขนาดเนี้ยก็มองหน้าตัวเองในกระจกให้ได้กันแล้วกันและมันจะมีกองทัพบกเนี่ยมีสองเสียงเสียงหนึ่งคือมาจาก
สามคนอ่า
วิทยาลัยแพทย์กองทัพบก
อืม
บพบ กับอีกเสียงหนึ่งมาจากเจ้ากรมเจ้ากรมแพทย์
เจ้ากรมการแพทย์ทหารบกอ่า
ทหารบก กองทัพบกมีสองเสียง เพราะฉะนั้น เอ่อเสียงที่มาเป็นประจำเนี่ยคือเป็นพนักงานประจำเนี่ยนะก็มาจากคณบดีแพทย์กองหนึ่ง
อืม
คณบดีจากโรงเรียนแพทย์ทั้งหมดเลยเนี่ยตุลน่ะไปเช็คแล้วหมอตุลไปเช็คแล้วว่าเขาแบบเซอะไรแล้ว
อืม อืม
อันนี้ก้อนหนึ่งนะบวกกับก้อนของกองทัพบก บวกกับก้อนของเอ่อ เอ่อ อะไรวะเมื่อวานคนนับอ่ะ คือจำคือจำนวนเลือกตั้งเนี่ยสามสิบห้าเนี่ยเรายังไม่รู้
อ่า
แต่จำนวนที่เป็นข้าราชการที่แต่งตั้งเข้ามา
แต่งตั้งโดยตำแหน่งอ่า
แต่งตั้งโดยตำแหน่งเข้ามาเนี่ยถ้า
สามสิบห้าเหมือนกัน
สามสิบห้าเท่ากันเนี่ยแต่งตั้งเข้ามาเนี่ยอันเนี้ยเขาเป็นเช็คแล้วสามสิบห้าเต็ม
อืม
สามสิบห้าหักสาม
อืม
เหลือสามสิบสอง
อืม
สามสิบสองเนี่ยพอสามสิบสองปุ๊บในตรงเลือกตั้งเนี่ยหลายคนก็แบบเฮ้ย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 เพราะฉะนั้นคนนับแล้วเนี่ยได้สี่สิบแปด
อืมอืมอืม อืมเกินละ
ก็ต้องการเท่าไหร่สี่
สี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดก็มันหนึ่ง
อืม
และถ้าวันพรุ่งนี้คุณหมออีกคนหนึ่งเติมเข้ามาหนึ่งและวันนี้หมอตุลเนี่ยส่งมาล่าสุดเลยนะคะบอกว่านิสิตเก่าจุฬานะคะ นิสิตเก่าจุฬาเนี่ยยื่นชื่อพันกว่าชื่อ
อืม
นิสิตเก่าจุฬาค่ะทุกคณะใช่ไหม ทุกคณะ
อืม
คือทุกคณะเลย ยื่นรายชื่อ นิสิตเก่าจุฬายื่นนี่รายชื่อมาพันกว่าชื่อสนับสนุนมติแพทยสภา